แม่ดาดังนิกกี้ก็ดัง
นิก นิกกี้หิวข้าวกับแม่ดา ดูสิ
เอา
เขาเป็นอะไร อยากกินเหรอ จะกินจะกินมะละกอเหรอนิกพี่นิก
มาขอกินข้าว
พี่นิกขอกินข้าวหรือขอกินมะละกอ
แต่ ให้กินแล้วกินแต่เนื้อไม่ยอมกินข้าว
อืมหือ แม่ดาจะดังทั่วโลกแล้วนี่ นิกกี้ โอ้โห เอาอะไรให้เขากิน
มองข้าวให้กินก็ไม่ยอมกิน
กินแต่กลับเหรอ
อืม พอ พอแล้วนะ
นิกกี้ทำไมไม่กินข้าว ข้าวกองเต็มเลยนะเอา
มองข้าวให้กินแล้วมันไม่ยอมกิน
เอาของข่อยไปอย่าง
ของป้าไทยบ้านมันแตกเลย
เอาเหรอ โอ้โห <laughs> หน้าว่าอาย <laughs> ไอ้นิกกี้น่าทำอยู่ว่าเอาของข่อยไปอย่างวะนะ <laughs> นิก นิกทำอะไรกล้องใหญ่
อ่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นิกกี้น่ารักมาก มาขอแม่ดากินแม่ดาเอาเนื้อให้มันกินหน่อย
เอา แม่ดาเอาอะไรให้เขากินน่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละ ฉีกให้เขาหน่อย
เนื้อ
พี่นิก
คำน้อย
เอามานี่แม่ดาค่อยถือก่อนเอามา
เอาเอาคนเดียวมันมันไม่กินด้วย
นิก นิก
ๆเนี่ยมันเอาออก มันก็เอาออกเป็นนะ
ฉลาด ฉลาดจริงๆเลยมันจะกินแต่หมูแต่ไก่
อืมตลาดเอาออกเป็นนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มองข้าว
ค่ะพี่นิก
มอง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 จนไม่เห็นนะ มันก็เอาออกนะ ปกติถ้าเด็กๆเนาะเราก็จะมองแบบนี้เนาะ
เออ
ก็จะป้อนเด็กก็จะกินเนาะ
อืม อืม อืมลองลองให้ลองให้มันกิน
ดูนิกกี้นะดูนิกกี้นะ
ดูนิกกี้เขาจะกินไหม
เออเออ
ว่าเขาจะเอาข้าวออกหรือว่าเขาจะ
น่ะ
นะ
อือหือ
น่ะมันไม่ยอม มันไม่ยอมกินนะ
โอ้โหไม่
โอ
มันจะบล
ยอมกิน้ข้าว
ย เอฟ ซี จ๋า
เอฟซีจ๋า
มันมันขยองขยองมันไม่กิน
เขาไม่กินข้าวนะคะ เขาเอาข้าวออก
อืม ไม่ ถ้า ถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อที่หมูบดแบบอัน เอฟ ซี ส่งมาน่ะนะขยำขยำนั้นกิน
เออ
เห็นไหมวันนั้นน่ะ
เออ
เอาอีก เอาอีก ทำเมื่อกี้เขากินแล้ว
วันนั้นน่ะ
เอาไม่ไม่เอาเอาหมูใส่ข้าวที่เขาวางไว้ก็ได้
วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะเขากินถ้าคุกน่ะ ถ้าคุกแล้วหมูสับหมูบดน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้น่ะเขาไม่ยอมกิน
เอาเอาอีกสิไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่มากเขากำลังกินน่ะ
อืม
อ่า
โอ้โห ถ้าไม่ใส่หมูก็ไม่กินเนาะ
เออ ต้องมองแบบนี้เหมือนป้อนลูกืนะ
อ ม
อืม นี่มันต้องอย่างตรงนี้นี่
ข้างล่างก็เพราะข้างล่าง
อืม
อืม
อันนี้กินตลอด
เอา กินเลยลูกกินเลย
นี่แม่ลูกอ่อน
กินเลย กินเลย กินทั้งคำเลย
มันจะกัดเราอะ
อืมเอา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 
เสียวมัน
เอา
เข้าไป เอาเข้าไป
อืม
เอาหมดเลย หมดเลย อื
อ่ะเอาลูกอ่ะ
มแกะกินแต่ แกะกินแต่เนื้อ
อืม
กินข้าวกินไม่กิน
ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
นิกกี้เอ้ย
ไปเก็บได้แล้วพอละมันร้อนมันเคยตัว
เก็บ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  อ้าวกินข้าวทีหลัง เก่งจังเลยรู้ว่าเราไม่ให้กินเลย เดี๋ยวเอาหมูไปสับเดี๋ยวหมูไปสับๆแล้วค่อยคลุกใส่
พี่นิก พี่นิกเดี๋ยวอย่าพึ่งพี่นิก นี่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 
ไปแล้วคอยได้กินแล้วเด้อ
มาแล้วนี่ อืมมานี่นี่
เมย์ก็ให้เขากินไปดูเหอะเมย์ใครกินกินแต่
ไหน
นั้น
ไหนไหนไหนแม่ขอก่อนเดี๋ยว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 มานี่มานี่
โอ้ยเด็กหญิงดาด้า
ไหนล่ะไหนเขาไปไปใส่
จ้า
กินน้ำหมดหม้อเลยนะ
ขอนิดนึงเขาเรียกมันแล้วเรา
อ้าวก็บอกแล้วว่าไงว่าจะกินน้ำ
เขาเรียกมันแล้วใส่แม่ดา แม่ดาขอมาเล็กๆอันหนึ่งเพราะว่าเขาเรียกเขาแล้วเขาไม่อยากให้เขาเก้อ เล็กๆไม่อยากให้เขาเก้อเขารอแล้วเดี๋ยวเขามันจะโอเคมา มาลูกมา อย่ากินมือแม่ ว้ายอย่ากินมือที่เรา สิกินหอนมือคน
อันนี้นิกกี้
อืม
ปลาทอดไปลูก
ไปกินปลาทอดนั่นแหละอย่าไปซ่อนเด้อ อย่าไปซ่อน
ไปแล้ว กลับไปแล้วไวๆ
โอ้ยเสียไปซ่อนใส่นอนั่น
ดู
โอ้ไปแล้ว
กินอิ่มแล้วไปแล้วค่ะโน่น
รู้ภาษาเลย
วิ่งละ
อย่าไปซ่อนเด้อเออกินให้หมด
ไปละ ไปไปกันเด้อ
ไปแล้วนิกกี้ไปแล้วค่ะนิกกี้ไปแล้วบ๊ายบาย